สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Diablo 4 พรุ่งนี้ชาว Deluxe และก็ Ultimate จะได้ลุยกันแล้ว วันนี้ก็มี 10 เทคนิคดีๆ ในการเริ่มต้นแบบมือโปรมานำเสนอ ข้อแรกคือ อย่าเพิ่งเริ่มแบบ hardcore ในตอนที่เราสร้างตัวละครจะมีตัวเลือกว่าจะเล่นแบบ hardcore ไหม ขอแนะนำว่าตัวแรกอย่าเพิ่งเล่นนะ เนื่องจาก hardcore นั้นเมื่อตายแล้วตายเลย ของทุกอย่างหายหมด เริ่มต้นใหม่หมด และตัวละคร hardcore จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แยกต่างหาก เราจะหาเพื่อนร่วมปาร์ตี้ได้ยาก และเมื่อเราอยากจะปั้นตัวละครที่ 2 โดยจะใช้ทรัพยากรที่ตัวแรกหามา เราก็ต้องปั้นตัวละครที่ 2 เป็น hardcore เช่นกัน ไม่งั้นเราจะต้องไปเริ่มต้นใหม่หมดในเซิร์ฟเวอร์แบบปกติอีกทีนึง ข้อ 2 หลังจากที่สร้างตัวละครเสร็จ เราจะเลือกได้ว่าจะเล่นความยากระดับ World Tier 1 หรือ World Tier 2 แนะนำว่าให้ไปที่ Tier 1 ก่อน แม้ว่า Tier 2 จะได้ EXP จากการกำจัดศัตรูมากขึ้น และก็ได้เงินมากขึ้น แต่ว่าศัตรูจะเก่งขึ้น เมื่อเทียบกันแล้ว World Tier 1 เราสามารถกำจัดศัตรูได้ง่ายกว่า และ EXP ที่ได้จากการทำ quest ก็ได้เท่ากัน การเล่น World Tier 1 จึงทำให้เรา level up ได้ไวกว่า เคลียร์เนื้อเรื่องได้เร็วกว่า และสามารถไปถึง World Tier 3 ได้เร็วขึ้น เมื่อเราเก่งขึ้น เราสามารถมาเปลี่ยน World Tier ได้ตลอดเวลาที่เมืองคาวชาดนะ ข้อ 3 เน้นทำ quest เนื้อเรื่องก่อน เพราะว่าจะให้ EXP และก็อุปกรณ์ที่สำคัญ และก็ quest ประจำคลาสจะขึ้นมาตอนเลเวล 15 และเลเวล 25 เพื่อปลดล็อกระบบใหม่ๆของคลาสเรา โดย quest เนื้อเรื่องหลักจะเป็นสัญลักษณ์สีเหลืองแบบนี้ ส่วน quest ประจำคลาสจะเป็นสัญลักษณ์สีขาวแบบนี้ ข้อ 4 หารูปปั้นของลิลิธให้เจอใน Fracture Peaks มีอยู่ทั้งหมด 28 ที่ และทั่วทั้งโลกมีอยู่ 160 ที่ เมื่อเราหาเจอเราจะได้ stat bonus ถาวร และก็ได้แต้ม Paragon ด้วย ข้อ 5 เมื่อเจอสมุนไพรข้างทางอย่าลืมเก็บนะ เพราะเราสามารถปรุงยา elixir ช่วยเพิ่ม status และเพิ่ม EXP ได้ตั้งแต่ 5-10%เป็นเวลา 30 นาทีเลย และเมื่อถึงเลเวลที่กำหนด เราสามารถใช้สมุนไพรเพิ่มประสิทธิภาพของขวดยาได้อีกด้วย ข้อ 6 ถ้าหากเรามีอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้งาน แนะนำให้ย่อยเป็นวัตถุดิบจะดีกว่าขาย เพราะช่วงหลังวัตถุดิบจะหายากมากๆเลย และการตีบวกก็ทำแค่บวก 1 หรือบวก 2 ก็พอ ในช่วงต้นเกมเราเปลี่ยนอุปกรณ์บ่อยมาก อย่าเพิ่งตีบวก 3 นะ เพราะว่ามันแพงขึ้น 10 เท่าเลย ข้อ 7 อุปกรณ์และอาวุธที่ขายในร้านราคาแพงมากๆเลย ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ไปฟาร์มข้างนอกดีกว่านะ เก็บเงินเอาไว้ก่อน เพราะหลังจากที่เลเวล 33 เราอาจจะต้อง reskill ใหม่ยกชุด ไหนจะค่าตีบวก ค่า Imprint Aspect ค่ารวมเพชร ค่าเจาะรู เงินทั้งนั้น ข้อ 8 เมื่อเราจะบรรจุ Aspect หรือ Codex of Power ใส่อุปกรณ์ แนะนำให้ใส่ไปที่แหวนก่อน เนื่องจากในช่วงต้นเกมเราจะเปลี่ยนอุปกรณ์บ่อยมาก โดยเฉพาะอาวุธ เพราะว่าอาวุธเป็นตัวกำหนดความแรงของ skill แต่แหวนกับสร้อยช่วยแค่เรื่องการต้านทานธาตุเท่านั้น เราจึงไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องประดับบ่อย การ Imprint ที่สร้อยจะได้คุณสมบัติเพิ่มขึ้น 50%ส่วนการ Imprint ที่อาวุธจะได้เพิ่มขึ้น 100%เราจึงต้องมั่นใจว่าอาวุธและสร้อยที่เรามีนั้น status ดีจริงๆ ค่อย Imprint Aspect ลงไป ข้อ 9 ใช้ประโยชน์จากสารานุกรม Codex of Power ถ้าหากเราเจอ Aspect ที่น่าสนใจ เราสามารถกดที่เมาส์คลิกขวา เพื่อให้มันนำทางเราไปที่ dungeon นั้นได้เลย ข้อ 10 หาปาร์ตี้ เกม Diablo 4 มีวิธีการปรับเลเวลของ monster ตามผู้เล่นในปาร์ตี้ อย่างที่เห็นตอนนี้สมาชิกปาร์ตี้ของผมมีเลเวลไม่เท่ากัน ซึ่งแต่ละคนจะมองเห็นเลเวล monster เท่ากับของตัวเอง ตัวผมเลเวล 25 ก็จะเห็นว่ามอนเลเวล 25 ส่วนสมาชิกอีกคนที่เลเวล 11 เขาก็จะมองเห็นว่ามอนเลเวล 11 ทั้งๆที่เป็นมอนตัวเดียวกันแท้ๆ จึงไม่ต้องห่วงว่าจะมีปัญหาสมาชิกคนไหนเป็นตัวถ่วง หรือว่าเราพาใครลากมาเจอศัตรูที่ยากเกินไป ทุกคนจะได้เก็บเลเวลในปาร์ตี้อย่างสนุกสนาน นอกจากนี้ยังได้ EXP เพิ่มขึ้น 10%ตามจำนวนสมาชิกปาร์ตี้ที่อยู่ห่างกันไม่เกิน 1 จอด้วย และไอเทมที่ drop ก็จะมองเห็นเฉพาะของคนนั้นๆ ไม่มีปัญหาแย่งกันเก็บของแน่นอน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ